The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟัง Wonders Football ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราววงการฟุตบอลกันอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะพักเรื่องประวัตินักเตะไว้ก่อนนะคะ แล้วมาลองดูฟุตบอลในอีกแง่มุมหนึ่งจากหนังสือ xGenius บทที่ 11 ค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะพาเราไปสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจมากแล้วก็กำลังเป็นที่พูดถึงเยอะเลย นั่นคือ Expected Goals หรือว่า xG ค่ะ
ใช่ครับ xG นี่แหละ
และเราจะมาดูกันนะคะว่าไอ้เจ้า xG เนี่ยมันมาท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเกี่ยวกับเรื่องความคมในการยิงประตู แล้วก็เรื่องโชคในเกมฟุตบอลได้ยังไงบ้าง
ครับ คือหัวข้อมันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ มันเหมือนมาตั้งคำถามกับวิธีที่เรามองหรือเราประเมินค่านักฟุตบอล โดยเฉพาะพวกกองหน้า
อือหือ
ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ยิงบ่อยๆ ในพื้นที่อันตรายมันสำคัญกว่าความสามารถในการเปลี่ยนโอกาสนั้นๆ ให้เป็นประตูแบบชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่า
น่าคิดเลยค่ะ งั้นเราลองมาเริ่มดูกรณีศึกษาที่เห็นภาพชัดๆ กันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ
Timo Werner ตอนอยู่เชลซีฤดูกาล 2020-21 ค่ะ หลายคนน่าจะยังจำภาพได้ดีเลยที่เขาพลาดโอกาสทองหน้าประตูแบบ ไม่น่าเชื่อหลายครั้งมาก
ใช่ใช่จำได้เลยจังหวะนั้น
ๆ ใช่ไหมคะ แล้วข้อมูลที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็ชี้ว่าจากโอกาสทั้งหมดที่แวร์เนอร์สร้างได้ในฤดูกาลนั้นนะคะ ค่า xG มันบอกว่าเขาควรจะยิงได้ประมาณ13 หรือ 14 ประตูเลยนะ
อืม ค่อนข้างสูงนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงเขายิงไปแค่ 6 ประตูเท่านั้นเอง มันก็เลยเกิดคำถามตู้ใหญ่ ๆ เลยค่ะว่า เอ๊ะ เขามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์หรือเปล่า
ครับ แต่มันมีมุมที่ซับซ้อนกว่านั้นไงครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลแค่ปีก่อนหน้านั้นเลยนะ ตอนที่เขาอยู่กับ RB Leipzig อะ
ค่ะ ตอนอยู่เยอรมัน
ใช่ครับ สถานการณ์มันกลับตาลปัตรเลย แวร์เนอร์เนี่ย ยิงไปตั้ง 28 ประตูเนี่ย
โห เยอะมาก
เยอะมาก ทั้งที่ค่า xG หรือคุณค่าโอกาสที่เขาสร้างได้ทั้งหมดรวมกันเนี่ย มันบ่งชี้ว่าควรจะยิงได้แค่ประมาณ 22 ประตูเท่านั้นเอง
อ้าวแปลว่าตอนนั้นยิงคมกว่าที่ควรจะเป็น
ถูกต้องครับ คือยิงได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยไปเกือบ 6 ประตูเลยนะ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังไปหลาย ๆ ปีเนี่ย ค่า xG ที่แวร์เนอร์สร้างได้มันค่อนข้างจะสม่ำเสมอคงที่นะ
อ๋อ คือหาโอกาสเก่งเท่าเดิม
ประมาณนั้นครับ แต่จำนวนประตูจริง ๆ ที่ยิงได้เนี่ย มันกลับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบชัดเจนมาก อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงความผันผวนที่สูงจริง
แปลว่านักเตะคนเดียวกันเลยเนี่ย สามารถมีช่วงที่แบบ โห ดูคมมากยิงอะไรก็เข้า กับอีกช่วงหนึ่งที่ดูฝืดไปเลย ทั้งๆที่พื้นฐานการหาโอกาสอาจจะเหมือนเดิม
ๆ ใช่เลยครับ ประเด็นคือความผันผวนนี่แหละ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดกับแวร์เนอร์แค่คนเดียวนะครับ
นึกออกเลยค่ะ มีอีกเคสหนึ่งที่ใกล้เคียงกันมากๆ เควิน ดิบรอยค่ะ ช่วงต้นฤดูกาล 2020-21 เหมือนกันเลย
อ่า ใช่ใช่เดบรอย
เขาก็เจอปัญหาคล้ายๆกันเลย คือยิงได้แค่ 3 ประตู ทั้งๆที่สร้างโอกาสที่มีค่า xG รวมกันสูงมากๆนะคะ น่าจะได้เกือบ 9 ประตูเลย
ใช่ครับ 8.58 xG ได้แค่ 3 ลูก
โห คือถ้าเป็นนักเตะดาวรุ่งหรือว่าชื่อเสียงไม่เท่านี้ อาจจะโดน drop ยาวไปแล้วก็ได้เนาะ
แน่นอนครับ แต่ด้วยความที่เป็นเดบรอยผลงานเก่าๆมันค้ำอยู่ เขาก็ยังได้รับความไว้วางใจ แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นสิครับ
ค่ะ เป็นไงคะ
ในช่วงประมาณปีครึ่งถัดมา เขากลับมาระเบิดฟอร์มเลย ยิงไป 18 ประตู
โอ้โห
จากโอกาสที่ค่า xG บอกว่าควรจะเป็นประตูแค่ประมาณ 7 ลูกกว่าๆเองนะ 7.36 xG
ต่างกันเยอะมาก
มากครับ กลายเป็นว่าเขายิงได้มากกว่าค่าเฉลี่ยไปถึง 11 ประตู นี่คือการพลิกกลับแบบสุดขั้วเลย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าไอ้สิ่งที่เราเรียกกันติดปากว่า ฟอร์มการจบสกอร์เนี่ย มันอาจจะผันผวนได้มากกว่าที่เราคิดเยอะ แล้วก็เรื่องของโชค หรือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ มันมีส่วนสำคัญมาก
ทำไมถึงบอกว่าโชคมีส่วนสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วจำนวนครั้งในการยิงประตูในหนึ่งฤดูกาลหรือแม้แต่กับปีครึ่งเนี่ย มันอาจจะยังไม่มากพอในทางสถิติ ที่จะการันตีได้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาตรงตามค่าเฉลี่ยเป๊ะๆเสมอไปนะครับ มันมีโอกาสที่จะเหวี่ยงไปทางใดทางหนึ่งได้
โอเคค่ะ พอเห็นภาพความผันผวนตรงนี้แล้ว งั้นช่วยอธิบายให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมคะว่า xG หรือ expected goal ที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ วัดผลยังไงคะ
ได้ครับได้ครับ xG หรือ expected goals เนี่ยมันคือค่าทางสถิติตัวหนึ่ง ที่พยายามจะวัดคุณภาพของโอกาสในการยิงประตูแต่ละครั้งนะครับ
คุณภาพโอกาส
ใช่ครับ มันไม่ได้นับแค่ว่ายิงกี่ครั้ง แต่มันดูว่าโอกาสแต่ละครั้งเนี่ย มันดีแค่ไหน มีโอกาสเป็นประตูมากน้อยเท่าไหร่ โดยคำนวณจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างเลยครับ เช่น ระยะห่างจากประตู มุมในการยิง
อ๋อ ยิงใกล้ยิงไกล
ครับผม แล้วก็ดูว่าใช้เท้าข้างถนัดไหม หรือใช้หัวโหม่ง เป็นลูก open play หรือลูกตั้งเตะ มีกองหลังเข้ามาบล็อกกดดันหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับ
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ โมเดล xG ที่ดีๆ เนี่ย มันจะเอาข้อมูลพวกนี้มาประมวลผล แล้วก็ให้ค่าออกมาเป็นความน่าจะเป็นครับ ว่าโอกาสลักษณะเนี้ย โดยเฉลี่ยแล้วควรจะเป็นประตูกี่เปอร์เซ็นต์ หรือกี่ครั้งจาก100ครั้ง
ตัวอย่างเช่น
เช่น สมมุติว่ายิงจ่อๆหน้าประตูโล่งๆเลย ค่า xG อาจจะออกมา 0.8 ก็หมายความว่าโอกาสแบบนี้ 10 ครั้ง ควรจะเป็นประตูเฉลี่ย 8 ครั้ง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลูกยิงไกลมากๆ นอกกรอบเขตโทษ มุมก็ไม่ค่อยมี ค่า xG อาจจะเหลือแค่ 0.05 อะไรแบบนี้ ก็คือต้องยิงแบบนี้ 20 ครั้ง ถึงจะมีโอกาสเป็นประตูเฉลี่ยแค่ครั้งเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการวัดความน่าจะเป็นของแต่ละโอกาสนั่นเอง
ถูกต้องครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญที่หนังสือเล่มนี้เขาเน้นมาก ๆ เลยนะ คือเขาบอกว่าความสามารถในการจบสกอร์จริง ๆ ของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ถ้าวัดกันยาวๆแล้ว มันอาจจะแตกต่างกันน้อยกว่าที่เราคิดกันเยอะมากนะครับ
จริงเหรอคะ ปกติเราจะคิดว่ากองหน้าเก่งๆ ต้องคมมากๆเลยนะ
นั่นสิครับ แต่ข้อมูลมันน่าสนใจมาก เขาถึงกับยกตัวอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะ ซึ่งถือเป็นสุดยอดดาวยิงตลอดกาลคนหนึ่งเลย
ค่ะ โรนัลโดนี่แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ถ้าเราไปดูข้อมูลช่วง 8 ฤดูกาลหลังสุด ที่เขาเล่นใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับ เชื่อไหมครับว่ามีถึง 6 ฤดูกาลเลยนะ ที่จำนวนประตูที่โรนัลโดยิงได้จริงๆน่ะ มันน้อยกว่าค่า xG รวมที่เขาสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ซะอีก
เดี๋ยวสิคะ หมายความว่าไงคะ โรนัลโดเนี่ยนะ ยิงได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ฟังดูแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ขัดกับความรู้สึกมาก
ใช่ครับ ผมอ่านตอนแรกก็แปลกใจเหมือนกัน แต่นั่นคือสิ่งที่ข้อมูลมันบอกครับ มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่งนะ แต่สิ่งที่ทำให้โรนัลโดพิเศษและยิงประตูได้มากมายมหาศาลเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความคมที่เหนือมนุษย์เพียงอย่างเดียว
ๆ อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะคะ
มันคือความสามารถอันน่าทึ่งของเขา ในการหาตำแหน่งและสร้างโอกาสที่มีคุณภาพสูงมากๆ ให้ตัวเองได้ต่างหากครับ คือเขาสามารถสร้างค่า xG รวมๆให้ตัวเองได้สูงกว่ากองหน้าคนอื่นๆ อย่างสม่ำเสมอและมหาศาลในแต่ละฤดูกาล
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเก่งในการพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่อันตรายมากๆ บ่อย
ใช่เลยครับ ทักษะการเคลื่อนที่ การวิ่งหาช่อง การอ่านเกม การไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยแหละ ที่ทำให้เขาสร้างโอกาสที่มีค่า xG สูง ๆ ได้เยอะมาก มันเป็นทักษะที่วัดผลได้จริง และอาจจะควบคุมได้มากกว่าจังหวะสุดท้ายที่ยิงเข้าหรือไม่เข้าด้วยซ้ำ
ๆ เพราะจังหวะสุดท้ายมันมีเรื่องของโชคความน่าจะเป็นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะกว่า
ถูกต้องครับ มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เข้ามาเกี่ยวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูเซฟได้ดีเป็นพิเศษวันนั้น หรือบอลชนเสา ชนคานอะไรแบบนี้
อืม พอฟังแบบนี้แล้วมันก็เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราอาจจะต้องให้คุณค่ากับนักเตะที่สร้าง xG ได้สูงๆอย่างต่อเนื่อง มากกว่าจะไปตัดสินแค่ว่าช่วงนั้นเขายิงคมหรือไม่คม
ใช่ครับ แนวคิดมันเป็นแบบนั้นเลย คือการสร้างโอกาสที่มีคุณภาพสูงเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวบ่งชี้ทักษะที่แท้จริงและยั่งยืนกว่า ส่วนผลลัพธ์การจบสกอร์ในระยะสั้นๆ มันอาจจะผันผวนไปตามโชคก็ได้
น่าสนใจมากค่ะ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ มีสโมสรไหนที่เขาเอาแนวคิดเรื่องการเน้นสร้าง xG ไปปรับใช้แบบจริงจังบ้างไหมคะ
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับ คือสโมสรเบรนท์ฟอร์ด
อ๋อ เบรนท์ฟอร์ดที่ขึ้นชื่อเรื่องการใช้ข้อมูลวิเคราะห์
ใช่ครับ พวกเขาโดดเด่นมากเรื่องการเน้นสร้างโอกาสที่มีคุณภาพสูงมาก ๆ โดยเฉพาะในเขตโทษใกล้ ๆ ประตูเลย ไม่ว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมนะ ตั้งแต่แอนเดรเกรย์สกอตต์โฮกัน นีลโมพายออลลี่วอตคินส์จนมาถึงไอแวนโทนีเนี่ย
ค่ะ สังเกตว่าเปลี่ยนกองหน้าบ่อย แต่ก็ยิงได้เยอะตลอด
ถูกต้องครับ เพราะแนวทางการเล่นหรือระบบของทีมเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมให้กองหน้าเข้าไปอยู่ในพื้นที่โซนอันตรายที่สุด ใกล้ประตูให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เหมือนกับว่าสร้างระบบให้กองหน้าไปรอในจุดที่ยิงได้ง่ายว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับเบรนท์ฟอร์ดเขาไม่ได้หมกมุ่นกับการต้องไปหากองหน้าที่แบบคมกริบยิงผีจับยัดได้เก่งๆ เป็นพิเศษนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่เขาเน้นหากองหน้าที่เข้าใจแท็กติกของทีม แล้วก็สามารถเคลื่อนที่พาตัวเองเข้าไปในกรอบ 6 หลา หรือพื้นที่รอบๆ จุดโทษได้บ่อยๆ สม่ำเสมอ
ค่ะ
อย่างตอนที่เขาเลือกนิวเมาพายมาแทนสกอตโฮแกนนะครับ บางคนอาจจะมองว่าโฮแกนดูแบบจบสกอร์คมกว่านะ ดูหวือหวากว่า
ใช่ใช่ดูเฉียบคมกว่า
แต่เมาพายเนี่ยเขามีความสามารถในการหาช่องในกรอบเขตโทษ แล้วก็เข้าฮอสทำประตูระยะเผาขนง่าย ๆ ได้ดีกว่า ซึ่งมันเข้ากับระบบของทีมมากกว่า
อ๋อ แล้วผลก็คือ
ผลก็คือเมาพายก็ประสบความสำเร็จ ยิงประตูได้เยอะมาก แล้วก็ได้ย้ายทีมไปด้วยค่าตัวที่สูงขึ้น เป็นโมเดลที่เบรนท์ฟอร์ดใช้แล้วได้ผลจริง ๆ ครับ กองหน้าเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกขายต่อในราคาที่สูงกว่า ตอนซื้อมาเยอะเลย
โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นการมองคุณสมบัติกองหน้าที่ต่างออกไปจริง ๆ ทีนี้ในหนังสือยังพูดถึงเรื่องความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับมือขึ้นหรือ hot hand ด้วยใช่ไหมคะ มันมาเกี่ยวอะไรกับเรื่อง xG นี้คะ
ใช่ครับ เกี่ยวข้องกันเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่า hot hand fallacy ครับ หรือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือความเชื่อผิดๆ เรื่องมือขึ้นนั่นแหละ
มันคือความเชื่อที่ว่ายังไงนะคะ
เวลาเราดูบาสเกตบอล เห็นคนชูตลง 3-4 ลูกติด เราก็จะรู้สึกว่า โห ลูกต่อไปต้องลงอีกแน่ ๆ เขากำลังมือขึ้นสุด
ค่ะ หรือนักฟุตบอลที่ยิงได้ 2-3 นัดติด ก็จะบอกว่ากำลังฮอตเลย ฟอร์มมาละ
ใช่ๆ แต่ในความเป็นจริง หรือตามหลักสถิติแล้วเนี่ย เหตุการณ์ส่วนใหญ่ในเกมกีฬา เช่น การยิงประตูแต่ละครั้ง มันมักจะเป็นอิสระต่อกันนะครับ ภาษาอังกฤษเรียก independent event
เป็นอิสระต่อกัน
ครับ เหมือนเราโยนเหรียญนั่นแหละ ไม่ว่าครั้งก่อนหน้ามันจะออกหัวมา 5 ครั้งติด หรือออกก้อยมา 10 ครั้งติดเนี่ย ครั้งต่อไปโอกาสที่มันจะออกหัว หรือก้อย มันก็ยังคงเป็น 50-50 เท่าเดิมเป๊ะ
อ๋อ ผลลัพธ์ก่อนหน้าไม่ได้มีผลต่อครั้งต่อไป
ๆ ถูกต้องครับ ในหนังสือมีตัวอย่างจำลองที่ชัดเจนมากเลย เขาให้ผู้เล่นสมมุติขึ้นมา 4 คน แล้วให้แต่ละคนทอยลูกเต๋าคนละ 100 ครั้ง กติกาคือถ้าทอยได้เลข 6 จะถือว่าเป็นประตู
ค่ะ ซึ่งโอกาสทอยได้เลข 6 คือ 1 ใน 6 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แปลว่าค่า xG ของการทอยแต่ละครั้งเนี่ยมันคือ 16 หรือประมาณ 0.167 เท่ากันทุกคนทุกครั้งที่ทอย ดังนั้นโดยเฉลี่ยแล้วทุกคนควรจะทอยได้ประตูหรือเลข 6 ประมาณ 16-17 ครั้ง เท่าๆกันจาก 100 ครั้ง
แล้วผลลัพธ์จริง ๆ ที่จำลองออกมาเป็นยังไงคะ มันเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันเลยครับ ผลคือมีทั้งคนที่ยิงหรือทอยได้ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยที่คาดไว้ มีคนที่ทอยได้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยมากๆ แล้วก็มีช่วงที่แบบทอยไม่ได้เลข 6 เลยยาวๆ เหมือนกำลังฝืดสุดๆ
อ่ะฮะ
แล้วก็มีคนที่ทอยได้มากกว่าค่าเฉลี่ยเยอะเลย โดยเฉพาะช่วงที่ท้ายๆของการทอย100 ครั้งเนี่ย กราฟผลงานพุ่งพรวดขึ้นมา เหมือนกับว่าเขากำลังมือขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วโอกาสได้ประตูมันเท่ากันทุกครั้งคือ 16
เป๊ะเลยครับ ทุกช็อตของทุกคนมีโอกาสเป็นประตูเท่ากัน คือ 16 ทุกครั้ง มันเกิดจากความสุ่มล้วนๆเลย แต่ธรรมชาติของสมองเราเนี่ยมักจะพยายามไปสร้างเรื่องราว ไปหาเหตุผล หรือไปมองเห็นแบบแผนอะไรบางอย่างขึ้นมาจากความบังเอิญนี้
เหมือนกับที่เราอาจจะด่วนสรุปไปว่า นักเตะที่ยิงไม่ได้ติดติดกันหลายนัด คือฟอร์มตกหรือขาดความมั่นใจ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่ช่วงที่โชคร้าย ดวงไม่ดี ลูกยิงไปชนเสาชนคานพอดีแทนที่จะเข้าประตูเท่านั้นเอง
ถูกเพ่งเลยครับ เรามักจะสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ขึ้นมาอธิบายผลลัพธ์ที่เราเห็น โดยอาจจะมองข้ามบทบาทสำคัญของความสุ่ม และความน่าจะเป็นไปได้ง่าย ๆ เลย
อืม ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วถ้าเราขยับจากการมองผู้เล่นรายคนไปมองในระดับทีมบ้างล่ะคะ XG มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับผลงานโดยรวมของทีมได้บ้าง
อันนี้น่าสนใจครับ มันมีจุดที่อาจจะดูย้อนแย้งในมุมมองของเรานิดหน่อยนะครับ คือเวลาที่เราเห็นผู้เล่นคนเดียวทำประตูได้น้อยกว่าค่า XG ของตัวเองมากๆ เนี่ย เรามักจะไปโทษที่ตัวผู้เล่นคนนั้น ว่าเขาจบสกอร์ไม่ดี ใช้โอกาสเปลือง
ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนั้น
แต่พอเป็นภาพรวมทั้งทีม ที่ยิงประตูได้น้อยกว่าค่า XG รวมของทั้งทีมมากๆ เนี่ย เรากลับมักจะมองไปในทางว่า ทีมโชคร้ายมากกว่า
อ้าวทำไมมองต่างกันล่ะคะ
นั่นสิครับ มันเป็นความเอ็นเอียงในการรับรู้ cognitive bias อย่างหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่กรณีศึกษาของไบรตันฤดูกาล 2020-21 เนี่ย เป็นตัวอย่างคลาสสิกของทีมที่ถูกมองว่าโชคร้ายจริง ๆ
ฤดูกาลนั้นเกิดอะไรขึ้นกับไบรตันคะ
คือฤดูกาลนั้นไบรตันเล่นดีมากนะครับ สร้างโอกาสทำประตูได้เยอะแยะเลย ค่า XG รวมทั้งฤดูกาลสูงถึงประมาณ 55 ลูกได้
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ ถือว่าดีเลยสำหรับทีมระดับกลางๆ แต่ปรากฏว่าพวกเขายิงประตูได้จริง ๆ ไม่นับ OG นะครับ แค่ 39 ประตูเท่านั้น
หายไป 16 ประตูเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หายไปถึง 16 ประตู ซึ่งเป็นส่วนต่างที่แบบมหาศาลมากๆ ทีนี้พอไปดูรายละเอียดลึกลงไปเนี่ย แม้ว่านิวโมพายกองหน้าตัวหลักจะเป็นคนที่ยิงต่ำกว่าค่า XG ของตัวเองมากที่สุดก็ตาม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าผู้เล่นคนอื่น ๆ ในทีมเกือบทั้งหมดเลยครับ ประมาณ 18 คนจาก 22 คนที่ได้มีโอกาสยิงในฤดูกาลนั้น ต่างก็ยิงประตูได้น้อยกว่าค่า xG ของตัวเองกันทั่วหน้า
โห ทั้งทีมเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันเหมือนกับว่าไอ้เครื่องสุ่มตัวเลขหรือความน่าจะเป็นเนี่ย มันดันเทไปในทางที่ไม่ดี พร้อมๆกันทั้งทีมอย่างไม่น่าเชื่อเลยในฤดูกาลนั้น
แค่นี้ก็แย่แล้วนะคะ
ยังครับ ยังมีแย่กว่านั้นอีก คือในเกมรับเนี่ย คู่แข่งที่เจอกับไบรตันในฤดูกาลนั้น กลับยิงประตูได้มากกว่าคุณภาพโอกาสที่พวกเขาสร้างขึ้น XGA Expected Goals Against ไปอีกเกือบ 5 ประตู
โอ้โห ซ้ำเติมเข้าไปอีก
ใช่ครับ กลายเป็นว่าเกมรุกตัวเองก็ฝืด ยิงต่ำกว่าที่ควรจะเป็นตั้งเยอะ เกมรับก็ดันมาเจอคู่แข่งที่คมเกินเบอร์ ยิงดีกว่าที่ควรจะเป็นไปอีก มันเลยกลายเป็น double โชคร้ายของไบรตันในฤดูกาลนั้นเลยครับ
โห ฟังแล้วปวดหัวแทนเลยค่ะ เป็นฤดูกาลที่น่าเห็นใจจริง ๆ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ มีตัวอย่างของทีมที่โชคเข้าข้างมาก ๆ ผลงานดีเกิน XG เยอะ ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ มีตัวอย่างคลาสสิกที่หนังสือเล่มนี้ยกมาเลยคือลิเวอร์พูลฤดูกาล 2019-20 ที่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นั่นแหละครับ
อ๋อ ปีที่ได้แชมป์ในรอบ 30 ปี
ใช่ครับ ถ้าเราดูแค่คะแนนหรือผลการแข่งขันเนี่ย พวกเขาชนะแบบค่อนข้างขาดลอยเลย แต่ถ้าเราลองมองผ่านเลนส์ของ XG เนี่ย มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ครับ
ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ข้อมูลจากในหนังสือบอกว่า ฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลยิงประตูได้มากกว่าค่า XG ที่พวกเขาสร้างได้ไปถึง 10 ประตู
10 ประตู เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะครับ แล้วในขณะเดียวกันเกมรับ พวกเขาก็เสียประตูน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเมื่อเทียบกับค่า XGA หรือโอกาสที่คู่แข่งสร้างได้ไปอีก 7 ประตู
โอ้โห ทั้งรุกทั้งรับเลย
ใช่ครับ มันเลยทำให้ผลต่างประตูได้เสียที่ควรจะเป็นจริง ๆ ตามคุณภาพโอกาส XG Difference ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนั้นน่ะจริง ๆ แล้วต่ำกว่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งเซ็กนะครับ
อ้าว แต่สุดท้ายกลับคว้าแชมป์แบบทิ้งห่างเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นฤดูกาลที่ผลลัพธ์หน้างานหรือสกอร์ที่เกิดขึ้นจริงในสนามเนี่ย มันดีเกินกว่าคุณภาพโอกาสที่ทีมสร้างและเสียไปอย่างชัดเจนมากๆ
น่าทึ่งมากค่ะ
แต่เรื่องที่มันเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ คือพอไปดูรายละเอียดว่าไอ้10ประตูที่ยิงเกินค่า XG มาเนี่ย มันมาจากไหน
ค่ะ มาจากใครคะ ซาร่า มาเน่ ฟิมิโน
เชื่อไหมครับว่า 2 กองหน้าตัวหลักอย่างซาร่ากับฟิมิโนในฤดูกาลนั้นเนี่ย ถ้ารวมกันแล้วนะ กลับยิงประตูได้น้อยกว่าค่า XG ของตัวเองรวมกันไปเกือบ 9 ประตูเลย
ฮะ จริงเหรอคะ สองคนนี้ยิงต่ำกว่า XG อีกเหรอคะเนี่ย แล้วประตูที่เกินมาตั้ง 10 ลูกมาจากไหนกันล่ะคะ
มันมาจากการที่ผู้เล่นคนอื่นๆ เกือบทั้งทีมเลยครับ ตั้งแต่กองหลังอย่างแวนไดค์กองกลางอย่างเฮนเดอร์สัน ไวโนดัม ฟาบินโย ไปจนถึงตัวสำรองหรือคนอื่นๆ ที่ได้โอกาสลงเล่น ต่างพากันยิงประตูได้มากกว่าค่า XG ของตัวเองคนละนิดคนละหน่อย พร้อมๆ กันทั้งทีมเลยครับ
โอ้โห กระจายกันไปหมดเลย
ใช่ครับ มันเหมือนกับว่าไอ้เครื่องสุ่มตัวเลขของทีมเนี่ย มันออกผลดีให้กับผู้เล่นส่วนใหญ่ในทีมในเวลาเดียวกันพอดี ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเคสของไบรตันเลยนะ
ใช่เลยค่ะ ตรงข้ามกันสุด
แล้วพอฤดูกาลถัดมาเหมือนโชคชะตามันก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ หรือที่เรียกว่าการถดถอยสู่ค่าเฉลี่ย regression to the mean นั่นแหละครับลิเวอร์พูลก็กลับมายิงประตูได้ใกล้เคียงกับค่า xG ที่พวกเขาสร้างได้มากขึ้น ผลงานโดยรวมคะแนนในลีกก็ตกลงมา ทั้งที่ฟอร์มการเล่นจริง ๆ ถ้าวัดจาก xG แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่ลงมากมายขนาดนั้นเลยนะ
โห มันยิ่งตอกย้ำเรื่องความผันผวน แล้วก็บทบาทของโชคในระยะสั้น ๆ ได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ ถ้าทีมฟุตบอลต้องตัดสินใจในตลาดซื้อขายนักเตะ สมมุติว่ามีตัวเลือกระหว่างผู้เล่น A ที่อาจจะยิงได้เยอะ แต่ดูแล้วสร้างโอกาสไม่ค่อยเก่ง ค่า xG ต่ำ กับผู้เล่น B ที่อาจจะยังยิงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าสร้างโอกาสที่มีคุณภาพสูงให้ตัวเองได้ตลอด ค่า xG สูง ทีมควรจะเลือกใครหรือเดิมพันกับใครดีคะ
อืมคำถามน่าสนใจมากครับ จากแนวทางที่เราเห็นจากทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนนะว่าพวกเขามักจะให้ความสนใจกับผู้เล่นในกลุ่มหลังมากกว่า
คือกลุ่มที่ xG สูง แต่ผลงานการยิงอาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้าง
ใช่ครับ กลุ่มที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างโอกาสที่มีคุณภาพสูงได้อย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าณเวลานั้น สถิติการยิงประตูจริง ๆ อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากนัก การเซ็นสัญญาอย่างฟิมิโน มาเน่ ซาลา หรือแม้แต่ดิโอโกจอตาในช่วงแรก ๆ ก็เข้าข่ายนี้นะครับ
อ๋อ ตอนเซ็นมาใหม่ๆ อาจจะยังไม่ได้ยิงถล่มทลาย
ใช่ครับ แต่พวกเขามีโปรไฟล์การสร้าง xG ที่ดีมาก ทีมวิเคราะห์ของลิเวอร์พูลเขาเชื่อในหลักการการถดถอยสู่ค่าเฉลี่ยไงครับ ว่าในระยะยาวเนี่ยความสามารถในการจบสกอร์ หรือความคมที่เราเห็น มันมีแนวโน้มจะกลับเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยของตัวเอง หรือค่าเฉลี่ยของลีกอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันยั่งยืนและบ่งบอกทักษะได้ดีกว่า คือความสามารถในการสร้างโอกาสนั้นๆ ขึ้นมาตั้งแต่แรก
เหมือนกับว่าเป็นการมองหาคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตลาด คือผู้เล่นที่เก่งในการสร้างโอกาส แต่ตลาดอาจจะยังมองข้ามไป เพราะตัดสินจากแค่จำนวนประตูที่ยิงได้ในตอนนั้น
ถูกต้องครับ มันเป็นกลยุทธ์ที่อาศัยข้อมูลเชิงลึกหรือ Data Analytics เข้ามาช่วยตัดสินใจมากกว่าจะดูแค่ผลงานผิวเผิน หรือจำนวนประตูที่เห็น ซึ่งอาจจะถูกปั่นด้วยโชคในช่วงสั้นๆ ก็ได้
แล้วนอกจากการซื้อขายแล้ว xG ยังเอาไปใช้วิเคราะห์อะไรได้อีกไหมคะ
ได้ครับ มันยังช่วยในการประเมินผลงานในระยะยาวได้ด้วยนะ อย่างในหนังสือเขามีการคำนวณสิ่งที่เรียกว่าแชมป์ที่คาดหวังหรือ expected titles จากผลงาน xG ของลิเวอร์พูลตลอดช่วงเวลาที่ครอบคลุมทีม 8 ปีเลย
โห มีคำนวณแบบนั้นด้วยเหรอคะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลออกมาน่าสนใจครับ คือจากผลงาน xG Difference สะสมตลอด 8 ปีเนี่ย คำนวณออกมาแล้วลิเวอร์พูลควรจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกประมาณ 0.82 ครั้ง ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างจาก 1 แชมป์ที่พวกเขาได้จริง ๆ มากนัก มันช่วยให้เห็นภาพรวมที่อาจจะยุติธรรมมากขึ้น โดยพยายามลดทอนอิทธิพลของโชคดี หรือโชคร้ายมากๆ ในบางฤดูกาลออกไปนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการมองภาพรวมระยะยาวที่น่าสนใจมาก สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ แม้ว่าการจบสกอร์ การยิงประตู จะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ง่าย นับเป็นผลลัพธ์สุดท้ายที่เราเห็นกัน
ครับผม
แต่ดูเหมือนว่าการสามารถในการสร้างโอกาสที่มีคุณภาพสูง หรือการมีค่า xG สูงๆ อย่างสม่ำเสมอเนี่ย อาจจะเป็นตัวชี้วัดทักษะที่แท้จริงและน่าเชื่อถือในระยะยาวมากกว่าความคมที่เราเห็นกันในระยะสั้นๆ ซึ่งมันอาจจะผันผวนไปมา แล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องของโชคอย่างแยกไม่ออกเลย
ถูกต้องเลยครับ Expected goal มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับทุกอย่างในโลกฟุตบอลหรอกนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ช่วยให้เราวิเคราะห์เกม ประเมินผลงานได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นกลางมากขึ้นด้วย มันช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการในการสร้างโอกาส การป้องกันโอกาส มากกว่าที่จะไปตัดสินทุกอย่างจากแค่ผลลัพธ์สุดท้าย ซึ่งบางทีมันก็อาจจะถูกบิดเบือนด้วยความบังเอิญหรือโชคได้ง่าย ๆ เลยครับ
ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจและเปิดโลกมาก ๆ เลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ท่านผู้ฟังลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะว่า ในเมื่อการจบสกอร์เนี่ย มันมีองค์ประกอบของความสุ่ม ความน่าจะเป็นและความผันผวนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ไม่น้อยเลย
ครับผม
การที่เราจะตัดสินคุณค่าหรือตีตรานักฟุตบอลคนหนึ่งไปเลย จากแค่จังหวะพลาดไม่กี่ครั้ง หรือในทางกลับกัน การที่เราจะไปยกย่องเขาเกินจริง จากช่วงเวลาสั้น ๆ ที่เขากำลังฟอร์มฮอตสุด ๆ เนี่ย มันสมเหตุสมผล หรือมันยุติธรรมกับตัวนักเตะจริง ๆ แค่ไหนกันแน่
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ครับ
บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องนำกลับมาทบทวนใหม่ เวลาที่เราดูหรือวิเคราะห์เกมฟุตบอลในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟัง Wonder Football ทุกท่านที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่อง และกด subscribe ช่อง Wonder Football เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
แล้วรอติดตามเรื่องราวเจาะลึกจากหนังสือเล่มนี้ในตอนต่อไปกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Sun shines bright, every field holds a story bathed in golden light. Where a round ball rolls, a magnetic pull takes hold, 'cause we wanna.